มีกับลูกกับหลาน นับตั้งแต่นี้ต่อไป ให้ลูกหลานทุกตนทุกคน กลับไปมีโชคมีชัย มีสมบัติการงานการค้าการขาย
สาธุ
ให้บังเกิด ข้าพเจ้าขออ้อนวอนทุกๆพระองค์
สาธุ
ผิดยอมรับผิด ขอท่านอโหสิ อโหสิ อโหสิ พระแม่ธรณีเจ้าข้าเอ๋ย ข้าพเจ้าขอให้ท่านเปิดภพเปิดภูมิ เปิดทุกสิ่งทุกอย่างณสถานที่แห่งนี้ จงเปิดให้ลูกให้หลานทุกตนทุกคนที่เข้ามา ให้ได้รับสิ่งดีๆ ให้ได้รับบารมี ทุกสิ่งทุกอย่างบังเกิดขึ้นแล้ว ขอให้พระแม่ธรณี จงเปิดเอาทรัพย์สินเงินทองทั้งเบื้องล่างเบื้องบน เปิดโชคเปิดลาภให้ทุกคนได้รับกันทั่วหน้าด้วยคำว่า
สาธุสาธุสาธุ
เอหิสังฆังปิโยนาคะ สุวรรณานังมยังกายะ วาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดี ทุกๆพระองค์ที่ปกปักรักษา ข้าพเจ้าขอดับ ดับทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่ร้อนจิตร้อนใจของมวลมนุษย์ ฝากพระแม่ธรณีไว้ณที่นี้ ข้าพเจ้าขอให้ลูกหลานบริวาร เอาสิ่งที่ดี เอาความเย็น เอาโชค เอาลาภ เอาความมั่งมี กลับบ้านกลับซองสิ่งบ่ดี ข้าพเจ้าขอบิณฑบาตไว้มองนี้
อุ้มลุกขึ้น
นะติตังปยามะอภินังอาคา สาธุโนพันเต เอหิสังฆังปิโยนาคะ คันธปริตัง ขอดวงพระจิตขององค์ท่าน ขอพรบารมีองค์ท่าน ทุกๆพระองค์ ข้าพเจ้าขออัญเชิญ ข้าพเจ้าขออัญเชิญ
จำ
ขอพระบารมีทุกๆพระองค์ เสียงทุกๆพระองค์จงแผ่เมตตาพลังอำนาจ เหนือโลกเหนือจักรวาล ขอแบงค์ยี่สิบ
เอาไม่ไม่เอาไปไม่ไม่นะ
มาละละมาละ
เอาละเอามาให้เราเอา
ไหนลูกหลานบริวารที่
นี่อยู่นี่ทางนี้แม่นเมิดมาเมิดเลย
ครับสวัสดีครับ
เป็นเรียมานำกัน
มาครั้งต่อไปจัดชุดใหญ่ให้ด้วยนะ
จ้า
ครับผม
ชุดนี้
อันนี้บ่รู้
ก็ไม่ปลื้มเท่าไหร่
อ๋ออันนี้อันนี้บ่รู้เดี๋ยวเฮ็ดมาเองอ่ะปู่
ทุกสิ่งทุกอย่าง
อ่ามาทีหลัง
อยากได้ของติดไม้ติดมือไป
อืม
ก็ต้องนำชุดใหญ่
จ้า
โชคใหญ่ถึงจะกลับคืนไป
อ๋อ
แต่ปันนี้ไม่เป็นไร
จ้าจ้า มาเที่ยรุ่น
อนุโลม ทุกอย่างต่อไป ก็ขอให้มาแล้วก็จัดให้เต็ม มาครูบุรี
อันนี้หลังอะมา ชุดใหญ่เก้าเศียรเขียนอ้วนๆใหญ่ๆก็นี่ล่ะปู่
ขอให้ลูกหลานทุกคน
สา
รับโชคลาภ
ถือนะ
ธุนี่ เต็มเต็มเต็ม เอาเดมือเอาสิแม่ลูกแบมือแบมือ แบมือลูกแบมือ เออ ได้แล้วนี่
หัวโลดไปไหน
ซ้ำนี่ก็ได้แล้ว
หัวหล่นมา
ผมหัวลงเอาหมวกออกเอาหมวกออกเออ
อันนี้ทำบายสีใช่ไหม
อ๋อ
เก้าเสียน
บูชาบายศรีมา
ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตั้งใจทำวันนี้จะไปไหนมาไหนก็แล้วแต่ ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพไทยเทวาเทวดา ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพไทยเทวาเทวดา จงเสด็จลงมาประสิทธิให้สติปัญญาบังเปิด ดังคำที่ว่า มะออุสิวรังพรหมาจิตตังจิตมนุษย์ทั้งหลายหญิงชายทั่วแผ่นดินจงมาจงมาจงมามานิมามามานะมามามานะมามา
สาธุลูกขึ้นลูกลูกขึ้นลูกขึ้นหัวเออเออ
อืม แม่ธรณีเขาเปิดให้แล้ว
โอสา
สาธุสาธุ
ทุกอย่าง พูดสามคำ
สาธุสาธุสาธุ สาธุ
นะเมติ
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 พระแม่ธรณีเจ้าข้าเอ๋ย
พระแม่ธรณีเจ้าข้าเอ๋ย
อุกาสะขมามะพันเต
อุกาสะขมามะพันเต
วันนี้ลูกหลาน
วันนี้ลูกหลาน
ได้มาถึงที่
ได้มาถึงที่
ลั่นวาจาแล้ว
ลั่นวาจาแล้ว
เมื่อต่อไป
เมื่อต่อไป
ลูกหลาน
ลูกหลาน
กลับมาอีก
กลับมาอีก
ก็จะจัดให้ชุดใหญ่
ก็จะจัดให้ชุดใหญ่
ดังคำที่พูดไว้
ดังคำที่พูดไว้
ขอพระแม่ธรณี
ขอพระแม่ธรณี
จงเปิดภพเปิดภูมิ
จงเปิดภพเปิดภูมิ
สิบหกชั้นฟ้า
สิบหกชั้นฟ้า
สิบห้าชั้นดิน
สิบห้าชั้นดิน
พระอินทร์พระพรหม
พระอินทร์พระพรหม
พระยมพระกา
พระยมพระกาล
ท่านท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณ
ดูแลสมบัติของมนุษย์
ที่ดูแลสมบัติของมนุษย์
สี่ทิศ
ทั้งสี่ทิศ
จงเปิดพร้อมกัน
จงเปิดพร้อมกัน
กับพระแม่ธรณี
กับพระแม่ธรณี
บารมีของพ่อปู่
บารมีของพ่อปู่
พ่อปู่อือลือ
พ่อปู่อือลือ
ในลุ่มน้ำแห่ง
ในลุ่มน้ำแห่งนี้
ขอพระท่าน
ขอพระท่าน
พระองค์ท่าน
พระองค์ท่าน
จงเปิด
จงเปิด
ให้ลูกให้หลาน
ให้ลูกให้หลาน
นับตั้งแต่บัดนี้
นับตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
ลูกหลานของข้าพเจ้า
ลูกหลานของข้าพเจ้า
และตัวข้าพเจ้า
และตัวของข้าพเจ้า
ห้ามจน
ห้ามจน
ห้ามจนห้ามจน
สาธุสาธุสาธุ
ขอบิณฑบาตได้ไหม
ได้
ได้ครับ
บิณฑบาตฝากไว้ตรงนี้ขอพระแม่ธรณีจงรับไปก็แล้วกัน
ไอ้นัท
เราไปจุดคุณเลย นิสัย
พิงหลังพิงหลัง
มีสิบเอ็ดดอกนับกัน
ยี่สิบเก้าดอกมาก่อน
เอาหยิบกล่องมาก่อน